สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 21 กันยายน 2567 ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มารับชมขนมการปั้นขนมโบราณนะคะ ในเทศกาลวันแซนโฎนตานะคะตรงนี้ก็จะเป็นจุดทำขนม โป๊ยนะคะ ทุกคน เนี่ยขนมโบราณซึ่งเป็นขนมพื้นบ้านของชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะเขาก็กำลังปั้นอยู่นะทุกคน ก็จะเป็นขนมหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเก็บภาพให้ชมนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นขนม โป๊ยนะคะทุกคน ตามที่เราเห็นในท้องตลาด สุรินทร์ของเรานะคะ อันนี้คือการปั้นขนมโป๊ยนะทุกคนเนาะ นะคะอันนี้นะคะ
ขนมโกรยค่ะ
ขนมโป๊ยขนมท้อง
ครับที่ผ่านไปนะครับ
ต้องพูดให้
ถิ่น
เป็นการ
ชัดเจน
ที่กำลัง
สาธิต
โกรยค่ะ
จะเลือนหายนะคะ
จากประเพณีแซนโดรู้ว่า
อันนี้ก็ปั้นนะคะ
โดยเฉพาะ อนุชนรุ่นหลังเนี่ยครับได้เห็นว่าประเพณีแซนโดตามันมีความอยู่ยั่งอยู่ยงกับวิถีชีวิตนะครับการสืบทอดประเพณีของเรายังไงนะครับ
น้องสวัสดีค่ะลูก หนูสวัสดีค่ะ เอาแป้งอะไรมาทำคะ แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าสีเหลืองๆนี่สีอะไรลูก
ซึ่งวันจริงๆเนี่ยปีนี้เป็นวันที่1 ตุลาคม
มันเทศผสมมันแครอทใส่ใช่ไหมคะ
นะครับเราจะทำการแซนโดตาเห็นว่ามันเป็นการคาบเกี่ยวของอาชีพรัฐบาลก็เลยจัด
นี่นะคะก็ทำขนมโป๊ยนะ เราจะเคยเห็นตามท้องตลาดถ้ามาในเมืองสุรินทร์ก็จะเห็นนะ
เอาละครับ เดี๋ยวก็เราจะเข้าสู่บรรยากาศ
ขนมโป๊ยนะคะทุกคนตัวนี้นะคะ
การประเพณีแซนโดตานะครับ
นะคะ
โดย
อันนี้ก็ยังดิบอันนั้นก็ทอดนะคะ
การแข่งขัน
อันนี้ก็จะสุกแล้วนะคะทุกคน สุกแล้วนะคะทุกคน ก็เป็นขนมโบราณอย่างหนึ่งนะคะเขาเรียกขนมดอกจอกนะทุกคน เราก็จะเห็น นะคะ ทำ
สังเกต
ทอดนะคะ
มันยังไม่
จะมีขนมที่ใช้ในประเพณีแซนโฎนตานะคะ นี่สุกก็ ออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ผสมแป้งนะคะ แป้งนี่ผสมอะไรบ้างคะ
แป้งข้าวเจ้าแป้งมันแป้งอเนกประสงค์จ้า
ครับนี่นะกำลัง ท่านกำลังเรียกอะไรก็ตามครับกำลัง
ใช้แป้งสามตัว
วางไว้สักครู่นะครับและปรบมือกับ
แล้วก็ต้องขายขนม
จังหวัดสุรินทร์นะครับผมปรบมือ
นี่ก็ขนมเหมือนกันขนมอะไรคะเนี่ย
ไว้หน่อยนะฮะ
ขนมกันเตรียม
ใส่ให้ดี
ขนมกันเตรียม
วันนี้ขอกด
ฮะ
ขนมกันเตรียม
กันเตรียม ขนมกันเตรียมนะคะทุกคน
เอาละครับ
ขนมเนียนนะคะ ทุกคน ขนมเนียนก็คือการเอาอะไรใส่ผสมอะไรบ้างคะ
แป้งข้าวเหนียวมะพร้าวน้ำตาลครับ
เพียงข้าวเหนียวมะพร้าวน้ำตาลผสมนะคะทำขนม เป็นขนมโบราณที่หายากต้องใส่กะลานะคะ ถึงจะอร่อยเหรอคะ ใส่กะลาอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
มันจะหอม
มันจะได้หอมนะคะ
มันจะหอมกะลา
อันนี้ใส่มะพร้าวอ่อนเหรอคะ
ก็มีมะพร้าวแก่มะพร้าวทึนทึก
กันจัดเก็บกติกาการแข่งขันขูดมะพร้าว
อ๋อเหรอ อ๋อนี่นะคะ เป็นขนมโกขนมเนียวนะคะ ทุกคน
ผู้เข้าแข่งขันนะครับจะ
อ่ะ ขนมพื้นบ้าน
มะพร้าว
อันนี้คือขนม
สามารถขูดมะพร้าวได้น้ำหนักมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะการ
โป๊ยถ่ายไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจ้าจะไปดูขนมพื้นบ้านอีกนะนี่ก็คือขนมโชคหรือขนมดอกบัวนั่นเองนะคะ
ไปนะครับแต่ละทีมนะครับจะสามารถ น
ซึ่งเป็นขนม
กะลามะพร้าวนะครับที่จะนำไปขูดนะครับได้ครั้งละ 6 บาทเท่านั้นนะครับ
ประเพณีอย่างหนึ่งนะคะทุกคนถ้าเป็นงานมงคลเขาก็จะมี
และต้องขูดให้หมดก่อนนะครับถึงจะไปนำกะลาใหม่
ทุกงานเลยนะคะเป็นขนม ฝักบัวหรือบางคนเขาเรียกดอกบัวฝักบัวหรือขนม
มา ขูดต่อไปนะครับ
กรรมการจะรู้ว่ากลามันมีเนื้อมะพร้าวอยู่หรือเปล่า
โชคนั่นเองนะคะ ก็จะใช้แป้งข้าวเจ้าผสม
ถูกต้องครับ
ถ้ามีเนื้อเยอะนะอาจจะได้
กันแล้วก็ทอดเป็นแผ่นๆนะคะทุกคน
คะแนนไม่หมด
ใช่ครับเพราะว่า
ก็จะเห็นตามท้องตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ
บางทีขูดยังไม่หมดเลยครับท่านสจแต่มาเอากันใหม่แล้ว
ใช่นะครับเรื่องกับการขูดมะพร้าว
อันนี้ก็จะเป็นทอดขนมอะไรคะ
โอเคครับรางวัลรองชนะเลิศระดับหนึ่งนะครับจะเป็นเงินรางวัลจำนวน
ฮะ ห่อมุก นะคะ นี่เอ้ย
1,500 บาทนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่โสไปรับ
และรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่2จะได้รับเงินรางวัลจำนวน 1,000 บาทนะครับผม
อันนี้ก็ขนมโบราณอีกชิ้นหนึ่งนะคะทุกคน
1,000 บาทนะครับทุกปีทุกปี
นี่
นะครับ
ครับ
ใส่กะลาแล้วก็โรยใช่ไหมคะ
ทุกประเภทใช่ไหมครับรางวัลจะเท่ากัน
ถูกต้องครับทุกประเภทเลยครับ
อันนี้อย่างเดียวกันไหมคะ
เรามีประเภทรุ่นไหนบ้างลูก
มีรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนะครับ
นะคะ อันนี้คือประเพณีโบราณนะคะขนมนะคะ
20 ปีแล้วพร้อมเลยยัง
เป็นครั้งแรกนะคะ ทุกคนที่แอดมินได้เจอนะคะขนมนี้นะคะ
ขอเสียงหน่อย ก่อนอื่นนะครับขอแนะนำคณะกรรมการก่อนครับ
ก็จะเป็นครั้งแรก เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านที่ทำขนมแบบนี้
ท่านแรกนะครับ ท่านปฏิภาพรอันชำนาญนะครับผมคณะกรรมการท่านแรกนะครับ
นะคะทุกคน โอเคนะคะนี่คือขนมที่ใช้ใน
ปรบมือก่อนครับปรบมือ
ท่านมาจากนะครับกกทนะครับสุรินทร์นะครับท่านที่สองในการกลุ่มกิจการพิเศษสำนักงานวัฒนธรรม
พิธีแซนโดนตา นะคะ อันนี้ก็คือขนมนางเล็ดนะคะ ขนมที่จะขาดไม่ได้ในพิธีแซนโดนตานะคะ
วัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ นะครับท่านต่อไปครับท่านอาจารย์พันเอก
ก็จะมีขนมนี้ เขาบอกว่ามีเล่าประวัติที่เล่ากัน
คดีนะครับ
ซึ่งท่านเป็นประธานคณะกรรมการในวันนี้นะครับผม
มา คนแก่โบราณ ก็จะปั้นข้าวนะคะ
ครับ
กองเชียร์พร้อมยัง
ไว้ ตากแห้งแล้วก็
ถ้าพร้อมแล้ว
ทอดเอามาทำบุญนะคะ
พบกับหญิงหรือชายก่อน
ก็เลยมีการทำข้าวแบบนี้ขึ้นมานะคะ
ไปหญิงหรือชายก่อนดีครับ
ฮะ
บางเจ้าก็จะโรยด้วยน้ำตาลนะคะ
หญิงสวยมาจากผู้หญิง
บางเจ้าก็จะคลุกด้วยน้ำตาลนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นอาหารชั้นเลิศตั้งแต่สมัย
โอ้โห สาวๆเลยครับ
ยุคโบราณเลยนะคะทุกคน
มีกี่ทีมครับเชิญด้านบนเลยครับ
นะคะไปนะคะ
เตรียมพร้อมนะครับ
อันนี้คือขนมที่สำคัญ
คุณ
ในงานแซนโดนตานะคะ
เมื่อแข่งขันนะครับเราก็จะ
ขนมนี้นะคะ
สนุกนะ
สรุปเราไม่ได้เห็นนั้นทอด
รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนะครับ
ที่กำลังทำทอดไม่เป็นไร เพราะว่า
เอา เอามาเลย
ข้าวเขาต้องทำให้แห้งก่อนค่อยมาทอด อันนี้ก็จะเป็นขนมเทียน ขนมที่ใช้ห่อในการทำบุญนะทุกคนขนมเทียน นะคะ ต้มนี่มีทุกงานงานบุญงานอะไรก็มีหมดนะคะ อันนั้นอะไรคะ อันนี้นะคะ
ขอเชิญทีมอายุไม่เกิน20ขึ้นบนเวทีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเลยครับ
อันนั้นละคะพี่ อันนั้นละคะนะ อันนั้นลูก
อัน
อันนี้เป็นข้าวต้มเหมือนกันค่ะ เอา นี่นะคะ ขนมอ๋ออันนี้สุกแล้วเนาะ
เร็ว
โอเคค่ะ
เราจะดูแต่ละทีมกันตั้งแต่พลิกเลย
โอเคนะคะ ทุกคนเราก็เก็บบรรยากาศขนมทุกขนมในงานแซนโดตาให้ชมแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดไปที่หน้าเวทีนะคะ
โอ้
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มารับชมนะคะเดี๋ยวเราจะตัดไป
ถอดรองเท้าด้วยนะครับขอความ อนุเคราะห์นะครับถอดรองเท้า
การแสดงบนหน้าเวทีเก็บภาพบรรยากาศในการ
จะมีลีลา หลักเกณฑ์ให้คะแนนเรามีไหมครับ
งาน ทำขนมโบราณให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ
หลักเกณฑ์ให้คะแนน หลักเกณฑ์ให้คะแนน
อันนี้ก็คือขนมที่ทำเสร็จแล้ววางนะคะ ทุกคนวางที่จะเตรียมนำไปไหว้แซนโดนตานะคะ
เข้าร่วมไม่ติดเข้ารอบครับทีม
ก็จะเป็นแบบนี้จับชำรับให้ชมแบบนี้มีทุกอย่างนะคะ ทุกคน
ทีมมะพร้าว
ใครมีอะไรเหล้ายาบุหรี่หมากพลู
ทีมโชว์
ก็ใส่ไปใน
ก็มา
กระจาดนี้ก็จะใส่ไป
ทีมมาเพื่อชนะแ
ยกแล้วก็ถ้าไปถึงก็จะไหว้ใส่หัวยกเข้าบรรพบุรุษก็จะวางเส้นในงานพิธีแซนโฎนตานะคะ มีขนมตามที่เราเห็น ขนมโก๊ยขนมมุก
นะครับสุรวิทยาคาร
นะคะขนมนางเล็ด
มะพร้าวอ่อนโช
ขนม ต้มใบมะพร้าวอันซอมสลิงโดงนะคะนี่
เลยครับ
ก็จะเป็นชื่อนะคะ นี่นะคะ
เอาละครับ
ขนมเนียว
รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี
นะคะ ขนมโชคนะคะ ขนมเทียน
กรรมการนะครับ
นะคะ ขนมกันเตรียม ขนมดอกจอกนะคะก็จะถูกเป็นขนมที่ถูกจัดในพิธีงานแซนโฎนตานะคะเป็นขนม โบราณกับประเพณีของคนชาวสุรินทร์นะคะมีที่ใช้ในไหว้แซนโฎนตานะคะ ก็แอดมินก็เก็บ ภาพให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ประกวดแข่งขันการขูดมะพร้าว พร้อมยังพร้อมยัง ไปรับมะพร้าวไป